คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อความสนุขสนาน และเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่ส่งเสริมสนับสนุนให้เล่นหรือตามตาม ผู้ที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรใช้วิจารณญาณในการรับชม และผู้ปกครองควรให้คำแนะนำก่อนรับชมคลิปวิดีโอนี้
เออน้อยเดียวก็ไปเลย
เอา
มักจ่ายก็ไปตลาดสดโลดจ่ายสดคือกันแต่สิยากก็บ่ข้อยสิลงสอง
มา สี่ห้าหกเดียวลงให้ดีๆนะ
อืม
เชียร์หกดิบ่
ให้ได้ว่าหยังอยู่
เออว่าซื่อต่างสิจอบยากอยู่เอา
อิหยัง
หกสี่สามดิ
หกสี่สาม
อืม
หกสี่สามเอาหกสี่สาม
สิลงต่ำคือกันต่ำ
ตามเต็งตามไปเต็งสูง
อืม
นี่เต็งเอาไปเต็งสูง
อืม
ที่เหลือใส่หกสูง
อืม
ใส่หกสี่ก่อนอืมเอาอืม
ตัวต้นเนี่ยไปใส่หกสูง
อืม
ตัวเต็งไปเต็งสูงวะไม่ได้เต็งหกนะ
บ่อยากงักคืนเนาะอยากได้
เต็งสูงเนาะ เต็งสูงตัวหกสูง โอเครู้เรื่องไป
เอาแต่แม่
บ่ข้อยอยากให้ได้เงินเจ้า
อืมแต่สิเหลือติ
นั่นเต็งสูงนะไม่ได้เต็งหกนะ
เออ
กินเบิร์ดเด้
สิบเอ็ดว่างามันคือบ่มาเอ้ย
สิบเอ็ด เต็งสูง เต็งสูงตัวหกสูงเนาะ
อืม
ไม่ได้กิน
ก็ได้แต่หกสี่เพิ่นนั่นแหละ
<laughs> เจ้าบ่เต็งหกสบายใจ
ได้แต่หกสี่บ่สองใบโอ้สามใบอยู่เด้
ดีนะ สบายใจ
เอา
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบ
นั่งคนละหนึ่ง
หกสี่สาม
สามสิบสี่สิบห้าเอานี่หมื่นห้า
น่ะเห็นบ่น่ะ
เห็นอยู่หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่หมื่นสี่
คุณนั่งสิตัวภาษาดาวมันบ่ถือว่ะ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด
ตู้
อ้ายเงือด
เก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่
ตู้ไปเรื่อย
ดูไปหนา
เอา หมื่นสี่
อืม
ก็บ่ได้ออกไปซื้อข้าวปิ้งมากิน
บ่ได้เอาไป
เศร้าอยากได้กินมื้อ
เรา มาบ่เราขายบ่
ขาย
กินมื้อนั้นเศร้าอยากกดได้ย้อน
หืม
กินหลายโพด
เบิ่ง
เป็นอันสิสั่งยี่สิบอัน
เออความอยากของข้อยถ้าไปซื้อของเป็นสัตว์นะซื้อบักหลายโดดซื้อมาก็มาคุบผู้นั้นกินผู้นี้กินนะมันหนึ่งสองสามสี่ห้าหกแต่น้องก็ไม่อยู่นำ
เอาบ่กาแฟกระป๋อง
คุบให้แต่มันกิน
สิยามซื้อให้
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่
โอ้มาหอดข่อยคือว่าข่อยคือนอนบ่หลับข่อยตาแข็งแก่เด้ค่ะว่าอหย่างว่า
โอ้ย บ่ไหลบ่ยอมแล้วหกห้าสาม
กินกาแฟหลายโพดวัน
หกห้าสามอีกแล้ววันนี้
อืม
อ้าวที่แรกตอนนั้นอิหยังหกสี่สาม
หนึ่งสองสาม
หกสี่สาม
อืมหกสี่สาม
บัดนี้หกห้าสาม
บัตรเจ้าหกห้าสาม
โอเครู้เรื่อง
เต็งเต็งหกนะ
เต็งเต็งหก
อืมที่เหลือใส่หกสูง
บ่เต็งสูงนะ บ่เต็งสูงนะบ่
บ่มาแต่หกดีแท้
เต็งหกตัว
เอาสิ
เต็งหกตัวหกสูง
ตัวเต็งกับประกาศหกห้าเอาดีกว่า
โอเครู้เรื่องตัวเต็งกับหกห้า
เออตัวตัวนี่ไปหกหกสูง
ตัวตัวอยู่หกสูงเอา
เออ เอามา
โอเค
ใครสิเนะเข้าไป
อืมไปสีแดงเข้ากัน
สี่
บ่มาอีหลี
เปิดบาทนี่สี่สามเอียวไปสีแดงเข้ากันมาเลย
โอ้ยมอย
ถือว่าละตัวยากอะ
หนึ่งสองสาม
ถือกวัดน่ะ
กิน
ถึงเบิดนี่
กินกักหกหาเพิ่นไปกักหกหาเดี๋ยวเดี๋ยวคอยสิเอาเทื่อละแผลให้เพิ่นใจเด้อ
อืม
เอาหนึ่งสองสามก่อนเอา
จ่าย หนึ่งสองสามสี่ห้าหก
สามใบ อืม
อะจ่ายกลับไป
อ่า
เอียว
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
ห้าใบ ตำเอียว
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสองสามสิบสี่สิบห้า
ห้าใบหมื่นห้ารวมทุน
อืม
ตำหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบหมื่นหนึ่ง
เบอร์หนึ่ง
เออ
มันสิแน่ก็ไผว่าแต่
สองสาม
ไปที่ไหนก็ไปละ
สี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
สิบสาม
หนึ่งสองสาม
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
สี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามหมื่นสาม
อืม
เต็งสี่
หนึ่งสอง
ไปสี
เอา
สามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
แน่ก็ไปละตอนนี้ ผู้รับเหมามาเองเลยตาเนี่ย
สิบเอ็ดสองสี่สิบ
น่าใจเนาะ
ห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบยี่สิบ
เจ้าก่อสร้างหยังไว้แน่นี่
อืม
เอ็ดยี่สิบสอง
สร้างบ้านเป็นเป็นหลัง
ยี่สิบสามยี่สิบสี่ยี่สิบห้ายี่สิบ
เอ๊ะ
เจ้าว่าพะเยา
หกจักใบเกาะเต็งสี่
เนี่ยล่ะหกเดือน
สิบสามใบ
อะ
สิบสามใบ
ฮะ
ฮะ
เจ้า
เจ้าไปเฮ็ดก่อสร้างใส่ไว้จะผู้ใดมาได้
โอ้ย
คันเพิ่นบ่เป็นเจ้าเดี๋ยวเพิ่นบ่ได้
รับเหมา
บ่บ่
เงินดอกเพิ่นจะเสียเงินเบิดเอาเบิ่ง
ข่อยมีแต่ไฮโลเท่านั้น
อืม
มีแต่การพนันบ่ค่อยได้
มักมักรับเหมา
รับเมารับแมวบ่เอา
นอกจากเจ้สิเป็นเจ้าเพิ่นจึงสิได้เงินอีหลีเพิ่นเขย่าดีคันเพิ่นมาแทงนี่สบายใจแล้วข้อย
เนี่ย เมื่อวานแทงคู่เจ้าแล้ว
อืม
แล้วก็ได้ดีเยอะ
แม่น
หกไหมเสียงดัง
อืมสมมุติมาไอ้เถื่อติหกจักสามตัว
บ่มา สี่สามเอียวคือเก่ากดรีโมทล่ะ
สาม
เอาหกมาใส่ซองให้แน่น
แต่งใหม่ แต่งแบบใหม่
เต็งสองบ่
เต็งสอง
นับเบิ่งเงินเด้อหลายหมื่นอยู่เด้อ
ซื่อๆของข่อยนี่ละสิบ
ก็ข่อยนี่สิบห้าใบ
เดี๋ยวของข่อยก็สิบกว่า
อืม
เอาไปกักหกห้าเนี่ย
ใบคือกัน
เก้าหกห้า
อืม
เอาละ
อืม เอาได้บาทนี่ไปสบายจะได้
ต้นหกห้าบ่
เออ
อ่ะเบิ่งเด้อบัด
บ่ห่วงดอกถึกใส่ก็เรือเฟือนะ
เก้าหกห้าต้นหกห้า
กินใจแล้วก็เรือเฟือนะ
โอ้ตานี้เพิ่นถือหลายต้น
อืม
ห้าใบเนาะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าอีกหมื่นหนึ่งเนาะ
อีกมือหนึ่ง
สองหมื่นห้าหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบเอา
แล้วก็ได้จังหยาบเลยแหละ สองคน นั่นอะไรคนหนึ่ง
ครบ อันนี้
หมื่นหนึ่ง
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบหมื่นหนึ่ง หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบไปหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่อันนี้หมื่นสี่หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าหมื่นสี่กับหมื่นห้าเป็นสองหมื่นเก้า
สองสองหมื่นเก้า
สองหมื่นเก้า
สองหมื่นเก้าหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองยี่สิบสามยี่สิบสี่
หาวอีกแล้ว
ยี่สิบห้ายี่สิบหกยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดยี่สิบเก้าไป
นอนได้ก็หาวกันเลย
ยังก็
นอนได้ก็หาวกันนอนแบบว่า
นั่นหลายโพด
อืม
โอ้เจ๊ถึกจังว่าตาเนี่ยฮะ
ถูกจังเนาะหาหมื่นแปดเพิ่น
อืม
ยี่สิบ
ทั้งผลเอาอีหยังไปก่อน
เด้เต็งหก
หนึ่ง
เต็งหก
สิบเอ็ดสิบสองสิบสามสี่ยี่สิบ
เจ้าหมื่น
สองหมื่นเก้า
ห้ายี่สิบหกยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปด
สองหมื่นเก้า
เอาสองหมื่นเก้าตัวนั้นละที่
ยี่สิบ เก้า
เพิ่นเอามาเต็งสองเลย
อืม
เออ
เอายี่สิบเก้าหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองยี่สิบสามยี่สิบสี่ยี่สิบห้ายี่สิบหกยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดยี่สิบเก้าไป
เราได้เดี๋ยวต้องบอกอยู่ดอก สิหมางก็ที่ละหาหมื่นหาหมื่นก็เบิดเลย สิงานก็ที่ละหาหมื่นเนี่ย
อ่าเบิ่ง
เอ้ยเอาไหม
หนึ่งสองสามสี่
ไปลงต่ำ
ห้าหกเจ็ดแปด
หนีต่ำบ่ได้หรอก
นี่ตามบ่ได้สิ
อืม
อืม
มาหันพานเบิดซื่อ
มันก็ย่านมันก็ขึ้นแน่ล่ะ
กดรีโมทว่าไปมันออก
อืม
มาหลายโพดสี่ห้าหกวันนี้
อืม
ยาม
หยาม
ยามเก้า
กดเอี้ยวกับสองขึ้นมาก็ได้ตาม
ห้าใบ
อ่ะใบ
ใช้ห้าสีเลยอืมนั่น
นี่
ป้าทีเดียว
หกสามเอี่ยว
นี่นะ เอาไปเต็งสี่ซะ
อืม
สามสี่ห้า
อืม
เอาเบิดนี่เดี๋ยวว่า
อืม
จะเป็นยังไงพวกว่าเออเอามาใส่หาซะว่ะ
เต็งหาได้ปะ
เออ
อ่ะเปิด
ดูสิ ว้าย
น่าก่อยกดรีโมทแล้ว
เฮ้ยคือ
เฮ้ย
ยังวะ
อุ้ยหาอุ้ยโย
เกมเราเสียเพิ่น
สองกับเอียว กดรีโมทมาแล้ว
เสียจังหวะเลย
นับว่าหันจักใบตำเอียวพร้อม
หาใบดิเอาใส่
นี่วะ
เออ
ตำเอีย
ห้าใบ
เอาไปใส่
วเต็งตำ
เดี๋ยวมาใส่สามสี่หาพี่ตัว
เออ
สี่หาจะลงเอง
แล้วก็เต็งเอียวเต็งเอียวจักใบสองสามใบ
บ่ สามสิบห้าจักใบละ
หาใบนี่แหละหนึ่งสองสามสี่ห้านี่ตามเดียว
อืม
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
เต็ง
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด
แล้วแต่ว่ามันจะไปสามใบสี่ใบ
เต็งเอียวสามใบ
แปด เต็งเดียวทำไมดูหนึ่ง
นับได้ไหมยังเอามา
นับอยู่ลืม
เออก็นับอยู่ดิ
สามใบ
ทำใบก็หกกันดิ
จะเต็งต่ำหมื่นหนึ่ง
นับอยู่ แต่ว่าลืมอะว่ะ
เออหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
อืมเดี๋ยวสอง
นับอยู่แต่มันลืม
เบิดยัง
นับตอนนี้ลืมเดี๋ยวนั้น
นับปุ๊บลืมปั๊บ
แต่ของเฮาปุ๊บพีเบิ่งปั๊บพีเบิ่งปั๊บอยู่ดิ
เบิดแล้ว
เอาเบิ่ง
มักแต่ว่าลืม
อะดื่ม
ไปได้
เพิ่นพี่เบิ่งดีแล้วล่ะเพิ่นสิเบิ่งกล้องทีหลัง
อืมที่เบิ่งดีแล้วว่ามันจักไป
จักใบ
หนึ่งสองสามสี่
สองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบเอาอีกว่าต่ำ
โยนลงมาโดด
เอาต่ำต่ำสองพอทำนี่ก็ได้เงินเจแล้ว
นี่แม่นแม่นบ่จะสิได้อะหกสี่สองว่ะมันบ่ค่อยมาปานใดหามาเจ้าคักๆก็เด้อบ่ได้
อืม
เนาะมันมีออกจังซี่เอาไปดูสิ
อืมโอ้
ป๊า
หก
ย
อันนี้อิหยังนี่
หกสี่สอง
หกสี่สอง
หกสี่สองบ่มีเนาะ
กูสิแทง
กินเบิดตัวนี้
บ่กูสิแทงหกสี่สอง
เบิดตัว
อันนี้กักสี่สองเนาะ
หามึงเอ้ย
กักกะบ่เดียว
บ่มี
กากกับบ่เหลือ
กินนะเจ๊นะ
สมือปอก
อืม
ขอบคุณมากที่สนับสนุน
มันเป็นของข่อยบ่ได้หกหกอะ
อืมเป็นของข่อยบ่ได้นะ
อืม
อืมฮะเบิ่งนะ
มันตัวเดียว
เดี๋ยวแรงแทงหกตกเป๊ะ
เบิ่งสิแทงว่าสิ
นั่งกี่ดอกเม็ดหนึ่งหกสิบสี่ใบ ใส่เบิดปุ่มเลย
ข้าอยู่ข้อยสู้มื้อนี้สบายข้อยบ่ค่อยได้นับเงินจ่าย
เป็นหยัง
เอ้าซุมเจ้าบ่ถูกเนาะ
เจ้าใจแทน
<laughs> ซุมเจ้าบ่ถูก
ถือกระถือใจกันเอง
เออถูกกระจายกันเองเนาะข้อยก็สบายตั่ว
บ่แทงหยังหลายดอก
หรือทางหรือทางก็ยาวจะเก็บเงิน
เต็งหกเต็งสี่ไปเต็งห้าเอาแค่นั้นแหละ
เอาหา เอาหาสูงใส่หกสูง
อืม
เต็งหกเต็งสี่มาเต็งห้า
อืม
อ๋อ ไอ้ใหญ่ขยับออกเบิด
อืม
อืม
แล้วแล้วไอ้หกสี่หกสูงเอาอยู่บ่
หกสี่เอามาใส่หาสาม
บ่ หกสี่ให้ใส่หาสามหกสูงใส่บ่
อืม หืม
เอาอยู่หกสูงอยู่คือเก่า
นี่นี่เอาไปใส่หานี่
อืม
อ่าตัวนี้
นี่หาสูงอยู่คือเก่า
ตัวนี้อยู่หาสูงอันนี้หาสามแค่รู้เรื่อง
อืม
เอาอันบ่แม่นอันหาสูงเจลงไว้นี่
เจลง
เออ
เพิ่นเลยยากมานี่
เออ
อันยากมาอีกบ่
เออ
อ๋อ
เอามาหาสูง
ห้าสูง อันนี้ห้าสาม
อืม
อืม
อันนี้เต็งห้า
อืม
หาสามมาใส่เหนียมใส่หาสาม
โอเครู้เรื่องแล้ว
โอเคไหม
โอเคแล้ว
บ่ได้กินตานี่สิมื้อนอน
เออเมื่อโหลดบัตรเนี่ยเรียบร้อย
น่ะได้กินสามอยู่
<laughs> เมื่อนอนในวันเนอกินเมื่อ
ดิกินสามอยู่บ่รู้ว่า
กินกิน
มาเคยเฮ็ดบ่เฮ็
นอนซ้ำ
อ๋อเพิ่นยังได้อยู่เพิ่นบ่ได้เมื่อนอนเนาะยังได้สามอยู่
ด ได้สามอยู่บ่ได้เมื่อนอนจ้อย
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดเจ็ดพันติเจ
เออเจ็ดพัน
หนึ่งสองสาม
ดีแล้วเนาะเขาว่า
สี่ห้าหกเจ็ดเอารางวัลปลอบใจ
อย่างน้อยบันไดก็บ่ได้น้อย
เออ
เออจั่งซี้ได้ไหม
ก็สิมานอนก็สามคะแนนขึ้นมา
แม่นยังเหลืออยู่เจ็ดพันเนาะเจเนาะ
เออ
เอาเบิ่ง
เป็นไง
คิดขาดสิมีโอขึ้นมาก็บ่ได้
อืม
โอ้ยมีหาขึ้นมาก็บ่ได้
อืม
บ่ได้เสียก็ว่าบุญหัวแล้ว
อืม
บ่ได้ว่ะเกิดอะไรขึ้นวะ
คือรู้บัวบัวใส่แบบนี้
จะมันใส่ใด
มันใส่
มันใส่ตายนะเจ้า
รู้บ่วันสิมาหยังเจตานี่
บ่ฮู้แล้วหูก็บอกในที่กระเจียก็เอาคืน
ห้าห้าสามอืมสิเอาคืนยังไงเนาะ <laughs> เจ้าข่อยเดาไปซื่อๆข่อยก็จะไปดูแน่เอาคืนไปเฮ็ดหยังล่ะบัดนี้
ถ้ามีของข่อยก่อนหนึงเราจะเอามาก็เอาขึ้นไปซอง
ยามบ่ถือก็สิเว้าให้ข่อยเด้อบัด
อืม
เออ
ไป
เอ้า
ไปบัดนี้เปิดห้าห้าสามบ่
น่ะเห็นบ่
หกห้าเอี่ยว
อืม
ได้สิบเอ็ดโอ้สูงพุ่นเท่าเท่าไหร่
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบไปเต็งหกหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบไปเต็งห้า
ทอง หนึ่งหมื่น
หนึ่งดอลลาร์
หนึ่งสองสามสี่ห้าหก
ยากเพิ่นแต่ใดละเจ้า
ยัก
เดี๋ยว
เจ็ดแปดเก้าสิบ
สองหมื่นสามหมื่นสี่หมื่น
หนึ่งสองสาม
สี่หมื่น
สี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า
บ่เด้
น้อง
สิบ
มันสิหลาย
เอา
เอา
สามหา
สองหมื่น
สิหลายคนนั้นอยู่
รวมทุน
เอาเต็งห้านี่เต็งห้า
ที่แรกว่าว่าก่อนหนึ่งก่อน
ก่อนหนึ่งเอาลงต่ำพอกลับไปใส่
ลงต่ำ
ก็เอาขึ้นไปก็เป็นสามหมื่นอ่ะ
แค่นั้นล่ะเพิ่นก็เอาไปใส่หกคนนี้
อืมไปสามหมื่นกับหกทุนแม่นบอก
ใส่เอาเอามาจากใส่ด้วย
บ่ข่อยหันอยู่หาเพิ่นเอาลงมาต่ำ
อยู่หาเพิ่นเอามาใส่เอามาลงตำจากหมื่น
อืมหมื่นหนึ่ง
หมื่นหนึ่งก็ได้สองหมื่นลงทุน
บัดนี้เอาตัวนี้ขึ้นไป
จะเอาขึ้นไป
หาขึ้น
หาขึ้นจากจากจากก้อน
เป็นสองก่อน
หาขึ้นกับเพิ่นนั่นดิ
ไปไป
อ๋อขอยกระจายไปเลยดี
เออ
อืม
เอา
ได้เท่านั้น
เออ
เอาขึ้นไปเป็นสองก้อน
ล่ะได้ก้อนเดียว
เออ
อืม
สองก้อน ไอไอเมื่อตะกี้นี่ผู้ใดเอาไป
ข่อยเอามาใส่หกให้เพิ่นจ่ายไปแล้วหกกับหามันอัน
มาเดี๋ยว
เพิ่นได้ขึ้นแล้ว
ใกล้กันเออ
เดี๋ยวตาเล่านี่เดี๋ยว
เจ้าได้แค่สองหมื่นนี่
ไปสองหมื่นดิ
เท่านั้นตัว
เอาสองหมื่นตัว
ทุนมาเลย
ทุนมันไปใส่ล่ะ เจ้ากับ
ก็เอาไปแล้วนี่เด้สี่หมื่นนี่เด้
เจ้าไปเลยเด
โอ้
นี่อันสี่หมื่นนี่ผู้ใดเอา
เจ๊ตัว
ถ้าเจ้าเอาเจ้าเหลือแค่สองหมื่นเจ้าสิได้
ไปสองหมื่น
ก็หกหมื่นพอดีตัว
เจ้าก็สิเสียไอ้ทั้งหมดอะเสียแค่สองหมื่น
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
ผมไปตามมาทุนน้ำน้ำน้ำเลย สูง
เจ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบเอานี่ทุนทั้งหมดหนึ่งสองสามสี่ห้าหก
โอเค
ครบแล้วได้ล่ะ
เจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบ
ครบจะได้เราเอาทุนเขาลงมาต่ำ
ห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบ
เอาทุนมาเท่าไหร่
หมื่นหนึ่ง
อ่านี่บัดนี้สิจ่ายอีกหมื่นหนึ่งนี่
หมื่นหนึ่งก็ หมื่นหนึ่งก็เสียสองหมื่นเท่านั้นตัว
เออ
ก็จะเสียพอสี่หมื่น
ก็เสียพ่อสิบหน่อย
หมื่นหนึ่งก็เสียสองหมื่น
ที่แรกเพิ่นยักของข่อยขึ้นไป
เออ
โอ้ที่แรกข่อยยักเพิ่นลงมา
เออ
ก็หมื่นหนึ่ง
สัญญาก็มาหมื่นหนึ่ง
หมื่นหนึ่งก็เสียแค่สองหมื่นตัว
เพิ่นก็เอาต่ำมาใส่หาข่อยมาใส่หกพี่ก็เสียกันแค่ตักแค่ต่ำน่ะสองหมื่นแค่นั้น
เออ คืออยากเสียหลายแท้
แม่นบ่
เอา
เนาะกูคิดว่าคือกัน
เบิ่ง
แค่ทีของข่อยนี่หมื่นหนึ่งก็ต้องได้สองหมื่นแล้วนี่หาร
ก็นั่นเด็กก็สองหมื่นแล้วครบแล้วนั่นเด้
อืมเขายักกันจักรอบ
เพิ่นยังเจ้าเที่ยเดียว
ทั้งบ้านนี่
ยักเที่ยเดียว
เดี๋ยวเดียววะ
บัดนี้เจ๊ยังมาใส่หาข่อยเลยมาใส่
ข่อยยากของข่อยลง
เออแม่นละ
หก
มาข่อยยากขึ้นไปแล้วก็ไปต่อ
เออแม่นละถือแล้ว
เปิดเบิ่งเลยติ
บ่เห็นดอก
เอาทุกเจ้าเถียงกันเนาะ <laughs> ข่อยก็ลอยเบิ่งกันเนาะ
หนึ่งสองสามสี่ตาหน่อยข่อยก็มีได้อยู่ตะขางนี่
เจ้าบ่เชื่อเจ้าคือเปิดออกซะนะคันเจ้าเห็นเจ้าก็ลงเอารถตัว
บ่ มันบ่คักในตานี่
นี่
ถ้าหน่อยไม่อยู่ข้างใน
เออ
แต่น้อย <laughs> เพิ่นบ่เห็นยังเปิดอยู่ข่อยให้ลงเอาอยู่ โอ้พากันเถียงกันอยู่เนาะข่อยเปิดเบิ่ง
สองสามสี่ห้าหก
ข่อยมีตาหน่อยได้ค่ะแม่
เออทุกเจ้าก็เลยลงเอารถตัว
แปดเก้าสิบ
ข่อยก็เบิ่งเฉพาะข่อยเนาะ
แล้วบอกก็ว่า
เก้า
ยายปุ้ยกับยายทองไปปลูกเสี่ยวกันซะว่าซั่น
สิบ บอกคอยกับเจ๊ผูกเสี่ยวกันเลย
เออ
ข่อยก็เบิ่งเฉพาะข่อยทุกเจ้าก็บ่ลงเอาเนาะ
สอง
ยังว่าเปิดออกอยู่มันเป็นอิหยัง
เจ็ดแปดเก้าสิบ
รีโมทก็บ่ได้กด
อืม
เอามาหกตำฮะเก้าหนายาวแต่จักใบ
อือหือ
ยังหาไป
หกตามกับหกสองบ่
เออ
ยังหาไป
เอาไปใช้ยังละหาไป
มา
อืม
ของเจ๊มัน
อืม
เอาเพิ่นเห็นสามสองเพิ่นสิลงสามสองอันนี้
เอามาติ่งสามให้เนี่ย
ติงสามให้แน่เอาไปติงก็ติง
อืม จำได้แล้ว
เปิดบาน
หกสองสอง
หาได้ตายเถอะเจ้าสองเจ้า
เรียบร้อย เรียบร้อยบ่เจ้า เรียบร้อยบ่หาสี่สองสี่ไฮโล
มันมีต่ำ
กิน กินถึกแต่ติงสอง
ได้แต่สอง
ไม่ใหญ่เสียหยังเลย
กินเบิดเด้อ
เสียแต่สองเขา
ปีนมากกับปีนว่าถือโอ้โอ้โอ้
แขกแขกหกหก
หาก็บ่มาหาก็มาอยู่หามันหามา
เลี้ยหา
หนึ่งสองสามสี่ห้าหก
สูง หาเอ้ย
สิบเอ็ด
เจ็ดแปดเก้าสิบหมื่นหนึ่งหนึ่งสองสามสี่ห้าหก
เงินคนละหันจะไปลงทุน
เจ็ดแปดเก้าสิบเอา
บ่ข่อยปีนมาใส่
โอ้
ไป
เป็นจะเป็นไม่ใส่สองสามดิ
อืม
เดี๋ยวมาถึงสาม
มันบ่มีเนาะ
อืม
เอา
หักคอกินหกค่ะ
อืม
เอาหกมาสิ โอ้ยนึกว่าลายมาดวงพังยางอยู่
จะมือหนึ่งตัว
เอาหมื่นหนึ่งไหม
เอาก็หมื่นหนึ่งก็
นั่นบ่ลายนะ
หมื่นหนึ่งบ่หลายติเจ้า
บ่บ่
หมื่นหนึ่งข้อยก็ว่าหลายแล้วเงินข้อย
มันหน่อย ก็ลายอยู่ดอกแต่ว่ามันหน่อย
อืม
ถ้าไป
ก็หลายแต่ว่าหน่อยมาถึงยังไงวะ
ถ้าไป ไปย่างกันไปย่างตลาดก็ได้เติบอยู่ดอก
อุ้ย
นี่ในไผ่มันหน่อย
หอบมาจนเมื่อยหอบไปแล้วคันเงินหมื่นไปซื้อตลาด
ป้าเพิ่นสิไปจังได
ยังสามสองไปใส่หกสูงแน่นอน
หกสูงเนาะเต่งนี่เอามาเต่งสาม
อืม
หนึ่งสองสามสี่
สามไร
หนึ่งสองสามสี่
นี่วะสามนี่วะ สี่นี่
ห้าสามสองนะ
โอเครู้เรื่อง
สี่เอามาหน่อยนี่
อืม
บ้า
เบิ่ง
ห้าสามสองเลย
โอเครู้เรื่อง ไป เปิดหกจักเม็ดทำดอก
โอ้ สามสี่
ที่เอ
เต็งสี่
สี่เออีกแล้วห้าสามสี่อาทุ่งเลย
กินถึงแต่ติ่งสามเด้อ
เสียสี่ไปอีกเลยสี่ตามก็บ่ได้เดี๋ยวตัวนี้เนาะ
กิน
แม่นสอบมามือหนึ่งโอเค
อ่าปวดหัวก่อน
หมื่นหนึ่ง
หนึ่งสอง
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบหมื่นหนึ่ง
เบิ่งมันยืดมันจอยเนาะมันจอย
เต็งสาม
สอบมามือหนึ่ง
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
เอาฟังเด้อ
มันยืดมันจอย
อืม
มันจอยมันยืดมันหายรู้ไผเห็นยังหายก็หายเบาซื่อหาย
หายเก่งเก่ง
อืมไปกระโมงกัน เก่งนะตีเขาเก่งนะ
อันยังล่ะเจ๊เจ้าเขาก็สิติงหก
อืม
ลูกเจ้าว่าภาษาอังกฤษว่าเจ๊
ได้เนาะถามมันติ
Hello What's your name
เมื่อคืนมันบอกว่า
ว่าสิว่าเลย
มันบอกอี หยังเมื่อคืนนี่เต่งบอกว่ามันบอก
What's your name What's your name
โนโนยังมันว่า
Hello
เต่งก็ได้มันบอกอีหยัง
What's your name
ไม่ใช่มันว่ามันบอกว่าโนโนโน
อ่า
ว่าสิว่าเลย
เออแต่มันบอกอีหยังแต่เต่งบอกว่ามันบอกอีหยังกับเต่ง
อืมห้าหกหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดใบนี่เต็งห้าเอาวะเจ๊
ลงมาโดน
อึ๊บ
น่ะเต็งหกเต็งสูงเนี่ยเอาไปเต็งหาเด้อ
โอเคเต็งหกเต็งสูงเอาไปเต็งห้า
อืมนี่หาสี่
อืม
ดีกว่า
เปิด
อืมหามา
หาอี
ห้าอีหลีมาสองเม็ดเลยบัดนี่ข่อย เจอแล้วบัต
เจ๊เอาไปแต่ตำบ่มีตำเด้อ
เจอแล้ว
อืม
เจอแล้วมันเต้
ต่ำต้องขอกินสูง
สูงนี่เจ๊เจ้าต้องจ่ายหนึ่ง
ได้แต่สูง
สองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
ขอต้องจ่ายยัง
แต่สูงข่อยแล้วเนาะ
โอเค
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสองหมื่นหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสามหมื่น
สามหมื่น
คนละเจ้าเลยน่ะ
มันเป็นหยัง
หนึ่งสองสามสี่ห้าหก
นี่ขอจะให้เจ้าเอง
บ่
เจ็ด
ขอยอยาก
ใน
อันนี้อันนี้
มือเพิ่น
อันนี้ของเจ้าป่ะนี่
แม่น
เจ็ดพันหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสาม
สิบสี่
สิบสี่เอาไป
ถูกต้องขอบคุณครับ
ของเจ๊หกหมื่นรวมทุนเนาะเจ๊เนาะ
ใช่
สะสามหมื่น
บอ ทุนมันละมาเลยสิ
หนึ่งสองสามสี่
ไปเรียกแต่สามหมื่น
บ่บ่หกหมื่นหกหมื่นรวมเบิดหนึ่งสอง
โอ้แม่นบ่จ้ะ
สามสี่
อืมสองก่อน
ห้าหกเจ็ดแปดเก้า
กิน หมึก
สิบ
ลวกวะ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหก
จังหวะตอนนี้กูอยาก
เจ็ดแปดเก้าสิบ
ว่าล่ะมันลวกกรุบกรุบดีดีเลย
เดี๋ยวจังกิน
หนึ่งสองสามสี่ห้า
ว่า กูอยาก
ที่เฮ็ดใส่ก๋วยเตี๋ยว
หกเจ็ดแปดเก้าสิบหนึ่งสองสามสี่
ตอนนี้เขาบ่หิวข้าวหิวน้ำ
เต็งหาซื้อๆกับเสียเงินหลายเนาะจะมือเนาะ
ห้าหกเจ็ดแปดเก้า
หมด
สิบให้เพิ่นได้นำแหน่
ให้หลายมันแน่เฮ้ย
หนึ่งสองสาม
อืม
ของเจ้าเท่าไหร่หมื่นหนึ่ง
สี่ห้า หกเจ็ดแปดเก้าสิบ
แม่น
เอาไป
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบหกหมื่น
แล้วสูง
เต็มบ่เต็มเปียดิ
เฮ้ยได้แค่หกหมื่นตาเดียวเสีย